กรุงเทพมหานคร อมรรัตน
เฮ้ยรูปนี้ก็สวยเนาะผมวางตรงนี้
โกสินทร์ มหินทรายุทธยามหาดิลก ภพนพรัตนราชธานีบุรีโลกอุดมราชนิเวศมหาสถาน อำเภออมรพิมานอวตารสถิต สัพพตตยวิษณุกรรมสิทธิ์แน่ ตอนนี้เรากำลัง นั่งรถชมเมืองกรุงเทพอยู่นะคะ อ้าวเขตพระราชฐาน Say hi Philippines. How are you Philippines? And he's my husband. เป๊กเปรม
สวัสดีเจ้า
พี่นิวไปไหน วันนี้ขออนุญาตออกมานอกบ้านนะคะ I'm going to hospital นะคะ จะไปบริจาค แอลกอฮอล์ค่ะ 안녕하세요. 저 좀 나 진짜 언니와 제가 돼요. <laughs> Why you need a mask in car? Paolo? It's nearly to hospital, so I can prepare to take off my car. จริงๆก็อึดอัดเหมือนกันนะคะ ร้อนค่ะ อากาศร้อนค่ะ แล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะ ก็ร้อน เห็นเม้นหนูไหมคะ จ้า สวัสดีค่ะ โอเค ใส่หน้ากากเพราะว่า ไม่ได้แต่งหน้ามา no lipstick การ แต่งหน้าของเราทุกๆวันก็คือไม่ต้องเปลืองเครื่องสำอาง การเฉดแก้มก็คือเฉดให้บนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ โอ้ย คิดถึงพี่วิฮะ ขับรถไปตามไปหาพี่นิวได้ไหม จะไปโรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะคะ คิดถึงแย่แล้วค่ะ ซีดเลยวันนี้ แค่ใส่หน้ากากก็รอดนะ <laughs> รอดูพี่นิวพี่จิ๋ววันที่ 20 ใช่ค่ะ เดี๋ยววันที่ 20 จะมีไลฟ์ กับคุณจิ๋วนะคะ ผ่านช่องทางของ AIS นะคะ บ้าพี่นิต้า สวัสดีค่ะ I love your song from Philippines. Thank you. I never been there. I never been Philippines. I never go there. สำหรับคนที่อยากได้หน้ากากนะคะ เป็นหน้ากากแบบนี้ ไป ซื้อได้นะคะ 1 ชิ้นของคุณที่คุณซื้อนะคะ ก็บริจาคให้กับโรงพยาบาล รามานะคะ 100 บาทนะคะ แล้วก็ อ๋อ มีนี่ด้วย เดี๋ยวเย็นนี้จะโพสต์ กระเป๋ามาใหม่นะจ๊ะ Brand new feel good ถึงแล้ว ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้อะไรอะมหาวิทยาลัยนวมินทร์ใช่แล้วล่ะ โอเค ไปก่อนนะคะ น่าจะถึงแล้วไปเตรียมตัวก่อน ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาอวด แอลกอฮอล์จำนวนหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่า ในช่วงนี้ก็คงจะต้อง ส่งมอบกันเป็นช่วงๆอะค่ะ ตอนแรกก็มอบไปแล้วนะคะ อันนี้อีกล็อตหนึ่งที่ได้มาจากเพื่อนคุณเป๊กนะคะ ที่เขาเป็น โรงงานผลิต แอลกอฮอล์อยู่แล้วด้วย เขาก็นำมามอบนะคะ แล้วก็ เพื่อนเพื่อนดาราหลายๆคนที่ ส่งความห่วงใยส่งของเข้ามาให้เรามาช่วยบริจาคก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ รวมไปถึงหน้ากากของคุณณเดชน์กับยาย่านะคะ ที่ส่งมาให้ทางเป๊กนะคะ เราก็ส่งมอบไปยังเชียงใหม่แล้วนะคะ นี่นี่นี่ คงจะถึงแล้วล่ะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ See you bye bye
เอาโรงพยาบาล เพื่อนทำสิ่งดีๆแล้วมาบริจาคนะครับ
นี่ค่ะโรงพยาบาล
แอลกอฮอล์นะครับโรงพยาบาล
เราไม่เคยมาโรงพยาบาลนี้เลย แอร์เย็นดี
ฉ่ำเลยนะ เดียว เย็นใจเย็นใจเราต้องมา
ให้บริการ โอเค เดี๋ยวไปก่อนดีกว่า